สวัสดีเด้อครับเด้อ โอ้ พี่น้อง ยาวแฮง บ่ได้มา ไอ้อันนี้ปล่อยนะ แม่งอิหยัง ปล่อยให้มันยาวเลยนี่ แต่หมู่นี่คือสิบ่ปล่อยดอก เพราะมันไอ้อันนี้ เป็นหยังคือปล่อยให้มันยาวติ ปล่อยให้มันยาวก็สิตัดต้นเก่าออกนะ มันโน้มไปสวมหมด สามสี่ลำ ลำหนึ่ง นี่สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <coughs> หลาย เริ่มออกหลายแล้วหน่อไม้ผม ผักขากำลังขึ้น ผักขาไอ้ตัดแต่งไว้ มันบ่ยอดบ่ใหญ่ดอก มันไอ้คุ้มเนาะ ตัวนี้ก็ไวอีหลีไป ไผ่กิมซุง อันนี้หน้าด้านขอเพิ่นนี่ เพิ่นเอามาพุ้นนะ ให้เพิ่นอยู่พุ้นนะ เพิ่นเอามา เพิ่นว่าสิเอาไปให้เฮือนหลังนั่น ผมก็ขอลองอันหนึ่งมา เอามาก็มาปลูกแบบนี้ นี่ เพิ่นตัดแบบนี้ แบบนี้ เอามาติดเสย ตัวนี้พันธุ์น้อยดอกว่า ตัวนี้พันธุ์หนึ่งนี่ ตัวนี้พันธุ์มันใหญ่ แต่ว่าหม่องนี้มันขึ้นน้อยแท้บ่นี่ มันก็ดิน หม่องนี้เป็นดินหิน 2 ปี 3 ปีส่ำนี่ หม่องงามก็งามเนาะ หม่องบ่งามก็บ่งาม เป็นธรรมดา <coughs> โอ้ย เฮ้ พอตัดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ยาวหลายนะ <laughs> นี่อะไร นี่ละต้นเดียวกันกับต้นไอ้บางหนึ่งนี่แหละนี่ บางต้นมันก็ดินหม่องหน้าดิน หม่องดินมันไอ้บ่แข็งก็งาม หม่องดินมันแข็งเป็นดินหินนะ มันก็บ่งาม ก็เป็นบางหม่องคือกัน ต้นนี้เห็นบ่ งาม โอ้ย สิล้มเบิดได้หน่อยเนาะ มันอิหยังเจาะนี่ หมด นี่ก็ขึ้นยาว มันล้มเลยอะ ถ้าขึ้นเบิดนี่แหละมึงเอ้ย ถ้าบ่ฟัน พอดีตัวนี้มันล้ม ตัวนี้มันขึ้นแทน ขึ้นแทนกัน ได้หน่อไม้ส้มหลายปุกก็ได้เห็นซ้ำนี่ เห็นได้หน่อไม้ส้มสี่ปุกแล้ว ต้องไปซื้อเขา ซื้อเขาบ่แซ่บ บางเจ้าก็แซ่บ ตัวนี้ ใหญ่บ่ ใหญ่อีหลี เป็นไง ขึ้นหลายแฮง คักแฮง มื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วพี่น้อง อยู่ไสฝนตกแน่ มื้อนี้บ่ทันตก บ่แม่นบ่ตก บ่ทันตก เห็นบ่ ขึ้นสูง ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ พาเบิ่งหน่อไม้ เข้ามากะฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ